ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตามพื้นที่ต่างๆของจีนนั้น ได้ยกระดับความสามารถในการให้บริการทางการแพทย์ของจีนเป็นอย่างมาก ด้วยแพลตฟอร์มข้อมูลด้านสุขภาพของคลินิกแพทย์แผนจีน ได้เผยแพร่และนำไปใช้กับคลินิกแพทย์แผนจีนกว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศ พื้นที่ต่างๆนั้นก็ได้ส่งเสริมการใช้ยาต้มสมุนไพรจีนในชนบท ช่วยบรรเทาภาระของสถาบันทางการแพทย์อีกทาง ปัจจุบัน จีนได้สร้างคลินิกทางการแพทย์แผนจีนมากกว่า 36,000 แห่ง และกว่า 99% ของศูนย์บริการสุขภาพในชุมชน และศูนย์สุขภาพในหมู่บ้านและตำบล สามารถให้บริการทางการแพทย์แผนจีนได้ แพลตฟอร์มระบบข้อมูลการป้องกันโควิด-19 ของแพทย์แผนจีนนั้น ได้รวบรวมข้อมูลคลินิกด้านแพทย์แผนจีนจากโรงพยาบาล 68 แห่ง และสถาบันวิจัย 20 แห่งทั่วประเทศ
通过多种举措呢，确保基层群众呢，
โดยทางผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องได้กล่าวว่า
有中医看，有中药吃。
ทางจีนนั้น
我们要求地市级中医院，
ได้ใช้มาตรการต่างๆ ให้ประชาชน
水平比较高的县级中医院组建巡回的这个中医专家组。
ไปรักษาด้วยแพทย์แผนจีน ใช้ยาสมุนไพร พร้อมกับช่องทางที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมสมุนไพรจีนอีกด้วย